กับพระอาจารย์
อ่า
ผมขออนุญาตถามต่อคำเมื่อกี้เพราะเอิญผม
อืม
บ่อยครั้งที่ได้เจอพระลักษณะพระธุดงค์
อ่าฮะ
ท่านรอรถเมล์อยู่นั่ง จะขึ้นรถโดยสารอย่างเงี้ยนะครับ ผมเจอเนี่ยผมจะ บ่อยครั้งที่เอาปัจจัยใส่ซอง ถวายท่านเพื่อเป็นค่าเดินทาง ก็สุดแท้แต่ในแต่ละครั้ง
ไม่ไม่ใช่ธุดงค์แล้วอย่างนั้น
ผมผมไม่ทราบถ้าทำแบบนี้ผมจะบาปหรือเปล่าครับ แทนที่ผมผมคิดว่าผมได้บุญไปแล้ว
คน
แต่เพราะว่าทำให้พระ
อ่า
ผิดอาบัติปาจิตตีไปแล้ว
ใช่คนคนที่บาปอะคือคือตัวภิกขุ แต่เป็นอาบัติที่ปลงได้นะ อ่าเป็นอาบัติที่กระทำคืนได้ด้วยวาจา แต่อาบัติไม่ได้มีไว้ให้มาปลงเฉยๆมีไว้ให้สำรวมระวัง แล้วก็รู้ว่าสิ่งใดมีความผิดเนี่ยถ้าพลาดไปแล้ว แล้วก็จะสำรวมระวังไม่ทำอีกต่อไปอย่างนี้ต่างหาก ไม่ใช่ว่า ว่าเราฝืนกฎไปได้เรื่อยๆนะ ส่วน โยมทำไปเนี่ยถามว่าได้ไหม ถามว่าภิกขุรูปนั้นเนี่ยก็เป็นภิกขุทุศีลละ ภิกขุที่ทุศีลเนี่ย ไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดีละ พุทธเจ้าบอกทานของเธอนั้นจะไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นที่โยมคาดว่าโยมจะได้ผลใหญ่ คือไปเป็นเทวดาอานิสงส์ใหญ่คือการเป็นอริยบุคคล พุทธเจ้าบอกไม่ได้ แต่โยมได้อานิสงส์บ้างไหมได้บ้าง นะตรงเนี้ยผลมันจะไม่ ไม่ได้มากแค่นั้นเองอะนะอ่า เข้าใจไหม
อย่างอย่างนี้คือไม่ควรไม่ควรทำแบบแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ
การที่ทำไปแล้วเนี่ยทำให้ภิกขุทุศีลเติบโตขึ้นไหม เข้มแข็งขึ้นไหม อ่า ภิกขุทุศีลเติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้น เป็นผลอะไรศาสนาอายุสั้นลง พระเจ้าก็ตรัสบอกไว้ โยมได้อานิสงส์อยู่แต่อานิสงส์น้อย แต่ผลกระทบของศาสนาคือศาสนาอายุสั้น โยมก็กำลังสร้างเหตุปัจจัยที่ทำให้ศาสนาอายุสั้น นั่นคือสิ่งที่จะได้รับ นะ
ครับ
มันก็ต้องพิจารณาเอง เพราะโดยหลักพระเจ้าบอกว่าไม่ให้ห้ามผู้อื่นให้ทาน ใครอยากจะให้ทานให้เขาให้ไป นะผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหกคือผู้รับทาน ตนเองก็เป็นการขุดลากตนเองด้วย นะ แต่บอกได้ว่าทำแล้วผลกระทบคืออะไร โยมได้มากได้น้อย นะ เนี่ย
ขอบพระคุณครับ